หางานทำยาก สังคมไม่ยอมรับ เกิดอุบัติเหตุทำให้หงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน ซึ่งที่เขียนมานี่มันก็ถือว่ามันก็รวมๆแล้วมันก็ใช่หมดครับแล้วทำไมเราต้องไปพึ่งพาใส่มัน ใช่ไหม10 ข้อที่เขียนมาเนี่ยไม่ต้องอะไรมากเลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีไหมฮะ ไม่ดีทุกท่านก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีเนี่ย แล้วหลังจากนี้ไป ถ้าไปเจอกันในโอกาสต่อไปไม่ใช่ว่าไปเจอกันในโอกาสในฐานะ ตำรวจกับผู้ร้ายหรือว่าผู้ค้าผู้เสพนะไม่เอานะครับ เพราะเราเจอกันในข้างนอกให้เจอกันแบบเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็รู้จักกันเฮ้ยตำรวจกันเฮ้ยจ่ากันเราเอาทักทายกันโอ้ครับพี่ผมเจอกันไม่ใช่ว่าไปเจอกันเอาอีกแล้ว ไม่นะครับสัญญาได้ไหมฮะ ไม่สัญญาก็ได้อะ เอาใจตัวเองอะเมื่อกี้อย่างที่จ่าตามจ่าท่านพงศ์ก็บอกแล้วว่าใจเราเนี่ยมัน เราต้องเอาใจเราก่อน เหมือนกันครับผมเชื่อว่าใจเนี่ยถ้าเกิดใจเราแข็งแกร่ง ยังไงเราก็ฝ่าฟันมันได้มันไม่ยากหรอกครับทำไมพวกผมถึงมาเป็นตำรวจได้ทำไม บทบาทหน้าที่ทำไมผมต้องอ่านหนังสือใช่ไหมเราต้องมองย้อนอดีตไป ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือพอเขาสอบปุ๊บเราก็สอบได้เราก็มาเป็นใช่ไหมเราไม่ใช่ว่าเรามองอนาคตมันมองไม่ได้ครับไม่มีใครรู้หรอกว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าถ้าคนที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ย ทำไมผมถึงเป็นตำรวจได้ก็มองย้อนอดีตไป อดีตผมเป็นยังไงอ่ะผมตั้งใจเรียนผมอ่านหนังสือผมสอบได้มาเป็นตำรวจ แล้วถ้ามองว่าทำไมพวกเราถึงไปใช้ยาเสพติดเราลองมองดูดีครับว่าอดีตเรามันเป็นยังไงเริ่มตั้งแต่ที่อย่างที่ท่านรองผู้กำกับถามว่า เราเริ่มใช้ยาเริ่มเสพตั้งแต่ตอนไหนเราเริ่มย้อนไปครับเริ่มมองตัวเองว่าเฮ้ยเป็นเพราะเพื่อนหรือเปล่าวะ เป็นเพราะสังคมหรือเปล่าอย่าไปโทษว่าเพื่อนครับ ผมเนี่ยสมัยมหาลัยก็ตามเนี่ยผมมีเพื่อนทุกกลุ่มเลย เพื่อนเสพยาที่เป็นบุหรี่เหล้าเนี่ยที่เป็นคงจะเสพยาแหละเพราะว่าผมเห็นอุปกรณ์เขาตอนนั้นเรียนมหาลัย อุปกรณ์อะไรครับเขาเรียกอะไร ไอ้ที่คอไอ้ เขาเรียกอะไรภาษาเกี้ยไง หอยอะไรนั่นแหละครับผมก็เห็นในห้องเอ๊ะอยู่ห้องอยู่หอรู้กันมันก็คงใช่แหละครับคงเสพยาด้วยอะไรด้วยแล้วก็มีพฤติกรรม ลักเล็กขโมยน้อยเกิดขึ้นมันก็คงใช่นั่นแหละผมมีเพื่อนทั้งเสพ อาจจะเป็นเสพหรือว่า สูบบุหรี่ดื่มเหล้าแล้วก็เพื่อนนักเลงทุกกลุ่มเลยแต่ สุดท้ายแล้วอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ตัวเรานี่แหละว่าเราจะเลือก มันเป็นเพื่อนเราได้ก็จริงแต่เราไม่เลือกที่จะไปกับเขาเลือกที่จะไม่เป็นเหมือน เขามันก็ได้หมดนะครับมันอยู่ที่ตัวเราสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็มีเพื่อนไว้หมดมันก็เป็นเพื่อนเราแต่เราไม่ได้ทำตามแค่นั้นเองเราก็แค่บอกว่าเฮ้ยเราไม่เอานะคุณจะยังไงก็ตามแต่แต่ก็แนะนำก็ว่าไป สุดท้ายมันก็อยู่ที่ใจเรานะครับที่ผมพูดมาเนี่ยร่างกายเสื่อมโทรมทุกวันนี้เห็นไหมฮะเห็นตำรวจแล้วไหมฮะ เขาเรียกว่าอะไรท่าทางทะมัดทะแมงดูดีมีสไตล์ คนค้ายาเสพติดทุกวันนี้แต่งตัวดูดีนะครับเขาไม่ได้ไปเสพนะ เขามีรถขับ